ไปลูกเอ้ย โอ้นี่ก็เป็นการเสี่ยงทายครับ เป็นการเสี่ยงทายแบบใช้ ไก่ เส้นอะไรเรียกว่าคางไก่ ว่าในการเสี่ยงทายว่าดีไม่ดี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้เสี่ยมิ่งได้รับเกียรติจากผู้สื่อข่าว หลายๆช่อง ดีมีช่องวันครับ ผู้สื่อข่าวหลายช่องสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหเต็มเลยครับผู้สื่อข่าวมิ่งมงคล ไปนี่ครับฉากน้ำตาครับนี่แหละ แม่แม่ซีเอ้ย ไปลูกเอ้ย โอ้ยดูแม่หางดีนะ แม่เขาเนี่ย ก็ไม่ถ่ายแม่หรอก
ออกกันหุ่นตีพ่น
อย่า อุ้ยเสียมิ่งไม่ร้องเลยว่ะ เด็กยุคนี้ดู YouTube เยอะหรือเปล่าครับ เลยรู้ว่าคืออะไร
มิ่งบอก แค่รถกัน
ให้ภาพบรรยาย เรื่องราวครับ ให้ภาพบรรยายเรื่องราว ว้าว ภาพชัดเสียงชัดเทสโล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 ถ่ายทอดสดจาก หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ ผู้ประกาศข่าวพรัญยูมรัตน์ โลโลโล ภาพพร้อมไม่พร้อมโลโล ครับเราจะ ลัดเข้าบ้านน้องดาวเลยครับ
ไปอ้วนน้ำไปต่อไปน้ำบ้าน ใกล้ๆเลยค่ะลัดไปเลยค่ะทางลัดค่ะ
ลัดเข้าครับ
ทางลัดนะคะ ใกล้ดีใกล้ดี
นี่เด้อโรงเรียนเฮาลูกจำไว้ นี่ล่ะโรงเรียนเฮา
ไปครับไปครับ
เออเฝ้าโชว์ งานมีแล้วเรียนได้ตาน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ผ่านบ้านน้องดาว นะครับผ่านบ้านน้องดาว
เดือนที่จะสร้างว่ะ ปกติ
กลิ่นนี่ใช้ได้ครับกลิ่นนี่
อ้วนบอกถึงบ้านผมแล้วครับ
มิ่งเก่งมิ่งเก่ง
โรงเรียนแล้ว มีร้านโรงเรียนบักหลาว่าซั่น
โอ้แม่แป้ง แม่แป้งห้าวแล้วแม่แป้ง
ลัดเลยนะคะลัดเลย
ลัดเข้าที่ บ้านน้องดาวโผล่ออกบ้านน้องมิ่งเลยนะครับ อย่านะเดือนอย่านะ อย่านะ ไปแล้ว
มาตอนแล้วตรงนี้
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านแล้ว เอาดูดูดู ดูนะครับเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว
บ้านแล้วนะคะส่ง น้องมิ่งถึงบ้านแล้วเรียบร้อย
ผูกไซส์นี่ อ๋อผูกในของเลย อ๋อยังไม่รู้เรื่องนะ เหนื่อยเลย อ้วนเนี่ยไม่อ้วน ร้อนเลย เสียมิ่งครับ เสียมิ่งนะครับเสียมิ่งนะครับ ก็มาถึงบ้านไม่ร้องสักแอะเลย ตอนนี้กำลังมองหาแม่อยู่ดูไปแล้วนะ เขาจะปลดปลอกคอออกแล้วนะครับ จะปลดปลอกคอออกแล้วนะ
แกะเสือข้อแล้วมันยากเลย เนาะ แกะเสือข้อแล้วมุนเลย จังน้อยกับว่า นั่นนะยันมันบาดขามันบ่ขาดหรอกมันบาด
นี่แหละโซลามสร้าง
ฮะ
โซลามสร้างของแท้
เอ้คิวมันบาดขา
โซลามช้างของจริงนะ ดูนะ
นี่ได้ไหวไหมมันสิ
มิ่งนมผง
หาแม่นั่นดิ้นเลยได้ปะนี้
มิ่งนมจด มันมีเพื่อนดีแต่แบบปัดเขาแยก ทุกตัวในห้องนะ
ห้อง
ร้องดิ้นหมุน
อันนี้ลูกเขาใหญ่แล้วแม่เขาบอกเศร้าหักลูกแล้วไง
ไม่ค่อยวันไหน
ฮอดอันนี้แล้ว
แม่เขาเตะลูกดีๆเลย
ตีแล้วเนาะรำคาญแล้วลูกใหญ่แล้วเนาะ
พ่อเสกช้างแดง ไปแห่มานะ
ย่างโจขาดกัน ปลูกไปเป็นหมู่ก่อน แม่นค่ะเอาใจดีเลยจะไปเฮียน
อ๋อมีช้างมีเพื่อนนะครับ
เอา หนุ่มเสกไม่กินนมแพะนะครับนมอะไร นมเม็ดอ๋อนมเม็ด
ดาวมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ
หนุ่มเสกบอกไงแล้วว่ากินนม กินแต่เขา เออ
เปลี่ยนทันบอเปลี่ยนรถทันนี่มันกดข้อแล้วมันยากเลยครับ เปลี่ยนยังนี่ นี่ตัวมุนนี่เอานี่แหละเปลี่ยนได้ตัวมุน
นี่มาใส่ตัวแม่เขานี่
มันตกเปลี่ยนกันใส่สู้น้อยไปได้ดอกมันบาดขานะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดทับตะไคร้ กดกระดิ่ง
ตัวออกนี่ดิ้นเลย
กดติดตาม เยอะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแคร์ กดตับตะไคร้บาย
ดิ้นเลยแล้วขาดเลยแล้วมันเป็นยางตัวนี้เนาะ
นี่ครับ
โอ้เล่นเขาไปหาสร้างย่อยสร้างนี่เขาเห็นเลย สร้างย่อยไหม
เหมือนหืมหำหืมหายโอ้30 นาทีแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
อันนี้มันอะไรเนี่ย